ข้อหนึ่งเป็นตัวอย่างนะลูก ข้อหนึ่งอย่างนี้ ฟัง วิธีทำถ้าเครื่องหมายต่างกันเราทำยังไงนะ ที่เราเคยเรียนกันอะ
คูณ
เครื่องหมายต่างกันเอามาบวกหรือเอามาลบ
เอ้ยลบ
เอามาลบ3จุดฟังดีๆ 3.101 กับ 2.987 ใครมากกว่ากัน
3
มากกว่าแปลว่าอะไรลูก
2 2 2.987
ครูไม่ได้พูดถึงเครื่องหมายครูพูดถึงขนาดของมันแอบสูตมันนะ ก็เป็นลบที่ใหญ่กว่าใช่ไหมลูก ลบใหญ่กว่าบวกคำตอบบวกหรือลบ ถูกต้องคำตอบลบ เครื่องหมายต่างกันเอามาทำอะไรกันเอามาลบกันโดยเอาตัวมากตั้งใช่ไหม เพราะเอา 3.101 ตั้งลบด้วย 2.987 ลบกัน จากหลังมาหน้า1ลบ7ได้ไหม ทำไง ยืม1จะเหลือเป็น11แล้ว0ยืมได้ไหม
ได้
ไม่ได้ต้องยืม1เหลือ0นี่เหลือ9 11ลบ7เป็น
เป็น4
4 9ลบ8เหลือ1 0ลบ9ได้ไหม ยืมอีกแล้ว เป็น10 10ลบ9เหลือ1 2ลบ2เป็น0เพราะฉะนั้นตอบอะไรครับ เท่ากับ บวกหรือลบ ตอบ ลบ 0.114 แบบนี้ เข้าใจไหมลูก เพราะว่าเรารู้แหละว่าเครื่องหมายต่างกันต้องมาลบกันแต่คำตอบจะบวกหรือลบขึ้นอยู่กับใคร คนที่ตัวใหญ่ใช่ไหมลูกใครใหญ่กว่าคนนั้นก็ตาม เนี่ยข้อนี้ ลบบวกกับลบได้อะไรครับที่เราเคยเรียนกันมา
บวก เอ้ย ลบที่ใหญ่ขึ้นเหรอคะ
ลบบวกกับลบได้
ลบที่ใหญ่ขึ้น
ลบที่ใหญ่ขึ้น ก็คือเอามาบวกกันนั่นแหละเห็นไหมลูกส่วนข้อที่ 5 100กับ78ใครมากกว่ากัน แปลว่าบวกใหญ่กว่า ลบเล็กกว่าคำตอบบวกบวกหรือลบ บวกถูกต้องอย่างเงี้ย เครื่องหมายเหมือนกันเอามา บวกกันเครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันจัดไป มาดูข้อ3คราวนี้ใครยังไม่ทำมาดูข้อ3มันลบทั้งคู่ใช่ไหมลูก ดังนั้นเอามาทำอะไรกันเอามาบวกกัน22 จุด95บวกกับ 12.081 อ้าวมันตำแหน่งไม่ตรงกัน ก็ใส่0เพิ่มเติม0บวก1เป็น1 5บวก3บวก8เป็น
18
13ทด1 9บวก0เป็น9ทด1เป็น10 10ใส่0ทด1 2บวก2เป็น ทด1เป็น5 2บวก1เป็น3ดังนั้นตอบ ลบ 35.031
เอ้าครูคันหนูนึกว่า
ส่วนข้อ5เครื่องหมายต่างกันไหมลูก ก็เอามาลบกัน นะครับก็เป็น100 100คือ 100.000 ลบ 78.025 ก็ยืมกันเลยคราวนี้ ยืมกันเลย อันนี้ก็จะเหลือ 10 9 9 9 9เก็บไหมลูก10ลบ5เหลือ5 10ลบ2เป็น เอ้ย9ลบ2เป็น7 9ลบ0เป็น จุด9ลบ8เป็น9ลบ7เป็น คำตอบคือ
เย้
21.975 ครับ นี่135เรียบร้อย246ส่งครั้งหน้านะโลกเป็นการบ้านของพวกเรา โอเค ข้อ1ข้อ2ก็ผ่านไปข้อ1เราจดเพิ่มแล้วนะตัวนี้เราจะทำให้เราดีขึ้นว่าอะไรก็ตาม ตัวเดียวกันนะลูกลบกันจะได้อะไร ได้ศูนย์เสมอไม่ลบตัวเดียวกันลบกันได้ศูนย์เสมอ นะครับ มาฟังต่อข้อ5ข้อ5ลบ 12.6 ลบ 4.4 แล้วก็มาลบบวกกับ 9.9 เท่ากับอันนี้เครื่องหมายทุกคนฟังแบบนี้แปลว่าอะไรเอ่ย จะจดไว้ ลบ a ลบ b ความหมายคือ ลบ a บวกกับลบ b นะครับ จดความหมายไว้ด้วย นี่ อันนี้ a ลบ b หมายถึง a บวกกับลบ b แสดงว่า ข้อ ในวงเล็บเป็นอะไรเอ่ยลบบวกกับใคร เอ้ยขอไป ลบบวกกับ ลบจะได้อะไร ลบที่ใหญ่ขึ้นแปลว่าเอามาทำอะไรกันใหญ่ขึ้นแปลว่าเอามา บวกกันดิใหญ่ขึ้นอ่ะ
เอาครูขาเลข
12.6 บวกกับ
สี่มันไม่ได้ติดลบ
4.4 อะไร
สี่มันไม่ได้ติดลบค่ะ
มันลบอยู่ข้างหน้ามันไง
ไม่ใช่ค่ะ
อันโจทย์เขาเดียวกันไหมเนี่ย
ติดหมดเลย
ก็แปลว่าเป็นบวกเอามาบวกกันไปเลยครับ เป็น0 จุดทด1 2บวก4เป็น6ทด1เป็น7 17.0อันนี้จึงได้เป็นลบ
โอ้ได้8
17.0 บวก 9.9 เนี่ยเห็นไหมต่อไปลบใหญ่ใช่ไหมลูกอันเนี้ย17มันใหญ่กว่า9ไง ลบที่ใหญ่บวกกับบวกที่เล็กคำตอบเป็น ลบที่เล็กลง แปลว่าต้องเอาค่ามากตั้งลบด้วยค่าน้อย เอามาลบกันก็เลยเป็น 17.0 ลบ 9.9 ลบ0ลบ9ไม่ต้อง ยืม10ลบ9เหลือ1 6ลบ9ไม่ได้ครับต้องยืม เป็น16 16 16ลบ9เป็น7
เท่ากับ 7.1
ใช่แล้ว
ตอบ 7.1
7.1 ต่อบวกบวกหรือลบ
ติดลบค่ะ
ติดลบ
เข้าใจน่ะ
7.1 ครับผม
แล้ว
มาดูข้อ7เขาเนี่ย ข้อ7 7ลบ 24.5 บวกกับ 12.9 ลบ 11.5 ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น บวกกับตัวติดลบเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันแต่คำตอบบวกหรือลบ บวกใหญ่กว่าหรือบวกเล็กกว่า
บวกใหญ่กว่าครับ
คำตอบเป็นบวกนี่ไงก็มาลบกัน
บวก ลบ
เอามาลบกันโดยเป็น
บวก
12.9 ลบ 11.5 เหลือ9ลบ5เป็น
4
4 2ลบ1เป็น
0
1 y 1ลบ1เป็น 0 ก็ได้ 1.4 จึงเป็น
ตัวข้างหน้าลงก็ตัวข้างหน้า
ลบ 24.5 บวกกับ 1.4 อันนี้คือเครื่องหมาย
เสร็จแล้ว
ลบที่ใหญ่ใช่ไหมลูกบวกกับบวกที่เล็กคำตอบเป็น ลบถูกต้องเพราะฉะนั้นเอามาลบกันเป็น 24.5 ลบ 1.4 เหลือ5ลบ4เป็น 1 ใส่จุด4ลบ1เป็น 3
ได้แล้วค่ะ
คำตอบคือ
3.1
23ติดลบลบด้วยนะ
23.4
จุด4แน่
เอาดี
เป็น4แล้วครูเขียน1ได้ไงเนี่ยเอ้ยครูเขียน4ได้ไงเนี่ย sorry sorry มาจากไหนเนี่ย ขอโทษขอโทษ
แล้ว
ประมาณนี้ลูก
ไว้อีก
นี่ เรียบร้อย นะลูกนะ ต่อไปข้อ9ข้อสุดท้ายของวันนี้ ข้อสุดท้ายของวันนี้ อันนี้ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมลูก อันนี้คือลบบวกกับอะไร บวกกับลบเป็น ลบใหญ่ขึ้นคำว่าใหญ่ขึ้นแปลว่าต้องเอามารวมกัน แต่แค่ตอบลบใช่ไหมครับก็เลยเป็น 10.15 บวกกับ 2.40 บวกกันเป็น5บวก0เป็น 5 5.12 จึงเป็นลบ 1.8 บวกกับลบ 12.55 อ้าวกลายเป็นอะไรเนี่ย กลายเป็นลบบวกกับลบได้อะไรอีก ลบใหญ่ขึ้นแปลว่าเอามา บวกกันนั่นเอง ก็เลยเป็น 1.80 บวกกับ 12.55 0บวก5เป็น 5 8บวก5เป็น 13 ใส่จุดทด 1 1บวก2เป็น 3ทด1เป็น 4 คำตอบจึงเป็นลบ 14.35 โอเค มาส่ง